หากคุณมีอาการปวดแสบท้อง จุกแน่นลิ้นปี่ เป็นๆหายๆ หรือมีอาการน้ำหนักลด ปวดแสบท้องที่รักษาไม่ดีขึ้น มีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร อาการเหล่านี้ควรตรวจส่องกล้องด้วยส่วนบนหรือส่วนล่างคะ หรือถ้ามีอาการท้องผูก สลับท้องเสีย ถ่ายมีเลือดปน หรือถ่ายมีมูกเลือด ปวดเบ่งเวลาถ่าย อ่อนเพลีย หรือซีดโดยไม่รู้สาเหตุ โดยเฉพาะในผู้ป่วยที่มีอายุมาก มีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ อาการเหล่านี้ควรตรวจส่องกล้องด้วยส่วนบนหรือส่วนล่างคะ
ถ้าเป็นอาการแสบท้องแนวโน้มเนี่ยจะเป็นโรคที่อยู่ในกระเพาะอาหาร อันนี้เราก็ต้องเลือกส่องจากทางด้านบนลงมาว่าเราต้องการจะดูโรคในกระเพาะอาหารนั่นเอง ถ้าคนไข้มาด้วยอาการถ่ายผิดปกติ อันนี้จะเป็นอาการของลำไส้ อันนี้คือตรวจส่วนล่าง คือปกติการตรวจในทางเดินอาหารเนี่ยค่ะเราจะต้องมีอุปกรณ์ที่จะใส่เข้าไปในอวัยวะของทางเดินอาหาร เพื่อให้มองเห็นภายใน เราเรียกอุปกรณ์เนี้ยว่ากล้องค่ะ ซึ่งเรามีการส่องหลักๆ2ทางก็คือทางปากก็คือเราเข้าไปดูในหลอดอาหารกระเพาะอาหาร แล้วก็ลำไส้เล็กส่วนต้น อีกทางหนึ่งก็คือส่องจากทางก้นขึ้นมา อันนี้ก็จะดูลำไส้ใหญ่สุดไปจนถึงลำไส้เล็กส่วนปลายค่ะนะคะอย่างเช่นถ้าคนไข้มีอาการที่เข้าได้กับอาการของหลอดอาหารหรือกระเพาะอาหาร อันนี้หมอก็จะเลือกให้ตรวจการส่องกล้องทางด้านบน เพื่อดูในตำแหน่งที่ต้องการดูสาเหตุของโรคนั่นเองค่ะ หรือถ้าคนไข้มาด้วยอาการถ่ายผิดปกติ อันนี้ก็ควรส่องทางก้นเพื่อที่จะดูลำไส้ใหญ่ เช่นมาด้วยถ่ายเป็นเลือดใช่ไหมคะ หมอก็ต้องการดูว่าในลำไส้ใหญ่เลือดออกจากตรงไหนยังไง อันนี้เราก็จะได้ตรวจเฉพาะเข้าไปตามตำแหน่งที่เราต้องการทราบถึงสาเหตุของอาการของคนไข้ค่ะ ที่เราค่อนข้างกังวลกันก็คือว่าเจ็บไหม คือปกติการที่เราจะใส่อุปกรณ์เข้าไปในตัวคนไข้ได้ เราก็จะต้องดูว่าตำแหน่งเหล่านี้เวลาใส่แล้วจะเกิดอะไร เนื่องจากเวลาเราใส่อุปกรณ์พวกนี้คนไข้ส่วนหนึ่งอาจจะมีความอึดอัด ซึ่งการเตรียมตัวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นถ้าหมอต้องการส่องทางด้านบนหมอก็จะให้พ่นยาชาในคอก่อน ซึ่งก็จะลดความระคายคอหลังส่องกล้องได้ ร่วมกับการให้ยานอนหลับทางเส้นเลือดเพื่อให้คนไข้หลับแล้วก็ผ่อนคลายก่อนที่หมอจะใส่อุปกรณ์เข้าไปในปากคนไข้นะคะ ส่วนอีกทางหนึ่งคือส่องจากทางก้นเนี่ย อันนี้หมอก็ให้ยานอนหลับเช่นกันค่ะ คนไข้ก็จะหลับไปก่อน หลังจากนั้นถึงจะมีการใส่อุปกรณ์เข้าไปตรวจ ทีนี้จะมีบางกรณีที่อาจจะไม่ได้หลับสนิท แต่ส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ได้ถึงกับอึดอัดมากค่ะ เพราะว่าจะมีการให้ยาแก้ปวดเพื่อช่วยผ่อนคลาย แล้วก็ลดความอึดอัดในช่วงระหว่างการส่องกล้องค่ะ ถ้าเพื่อการวินิจฉัยนะคะ โดยทั่วไปใช้เวลาสักประมาณ 10-15 นาทีเท่านั้น แต่กรณีที่เป็นเพื่อการรักษาเนี่ยอาจจะยาวนานขึ้นค่ะ อย่างเช่น คนไข้มาด้วยอาเจียนเป็นเลือด อันนี้หมอต้องมีการหยุดเลือดร่วมด้วย ต้องมีการคลิปหนีบเส้นเลือด หาตำแหน่งหยุดเลือด ล้างเลือดให้สะอาด กลุ่มนี้ก็อาจจะใช้เวลานานขึ้น เพราะฉะนั้นอันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าคนไข้ได้รับการตรวจด้วยโรคอะไรค่ะ อันนี้ก็มีการเตรียมที่ต่างกันค่ะ ระหว่างการตรวจทางปากกับทางก้น คือถ้าเราตรวจทางปาก ส่วนใหญ่หมอให้งดน้ำงดอาหารอย่างน้อย 6 ชั่วโมง ก็มักจะตรวจได้แล้วค่ะ แต่ถ้าเป็นการตรวจทางก้น คนไข้ก็จะต้องทานยาระบาย แล้วก็ถ่ายอุจจาระออกมาจนลำไส้สะอาด อันนี้หมอถึงจะตรวจได้ค่ะ โดยทั่วไปคนไข้อาจจะต้องสังเกตอาการก่อนนะคะ บางครั้งเนี่ยเวลาเราส่องกล้องเสร็จ อาจจะมีอาการบางอย่างได้โดยธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ อย่างเช่น ถ้าคุณหมอมีการสะกิดชิ้นเนื้อจากตำแหน่งของลำไส้ส่วนปลายๆ เวลาเราถ่ายครั้งแรกๆเนี่ยมันก็อาจจะมีเลือดติดมานิดๆหน่อยๆได้ค่ะ เพียงแต่ว่ามันต้องไม่ออกเยอะนะคะ ถ้ามันออกเยอะอย่างเช่นถ่ายออกมามีแต่เลือดเลย หรือว่าคนไข้มีอาการหน้ามืดเป็นลมปวดท้องเยอะ หรือว่าไอเยอะมีไข้ขึ้นหนาวสั่น พวกนี้คืออาการผิดปกติที่จะต้องรีบมาพบแพทย์ซ้ำค่ะ ถ้าเป็นการส่องจากทางปากลงมาปกติถ้าเป็นโรคในทางเดินอาหารตอนนี้ที่เจอบ่อยมากก็คือโรคกรดไหลย้อนค่ะรองลงมาก็อาจจะเป็นโรคอื่นๆเช่นมีการติดเชื้อรา มีการทานยาที่มันอาจจะมีผลทำให้เกิดการระคายเคืองของตัวหลอดอาหาร ถ้าเป็นกระเพาะโรคปัจจุบันที่คนเป็นกันเยอะก็คือกระเพาะอักเสบอาจจะมาจากการติดเชื้อแบคทีเรียหรือมาจากยาแก้ปวดบางประเภทที่กัดกระเพาะก็ได้ ถ้าเป็นส่วนล่างเลยปัจจุบันที่เราตรวจส่วนใหญ่เราจะต้องการหาโรคที่เราเรียกว่าติ่งที่อยู่ในลำไส้ซึ่งเราจะนับว่ามันคือเหมือนเป็นตุ่มที่มันยื่นนูนตามผนังที่ปกติจะต้องเรียบเนี่ยถ้าเราเจอติ่งตั้งแต่เล็กเราตัดออกมาก่อนปัจจุบันเราทราบว่ามันช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ให้คนไข้ได้อย่างอื่นเนี่ยที่อาจจะเจอน้อยลงก็อย่างเช่นการอักเสบอาจจะมีแผลหรือไม่มีแผลอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนหรือว่าสาเหตุของการอักเสบเนี่ยเกิดจากอะไร ปกติตัวกล้องมันจะเป็นเส้นยาวๆ เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ1เซนถึง1เซนกว่าๆนะคะ ตัวกล้องเนี่ยมันจะโค้งงอได้ ตัวอุปกรณ์เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อที่จะให้สามารถใส่เข้าไปตามลักษณะของทางเดินอาหารส่วนบนของคนเราได้ ไปจนถึงตำแหน่งที่หมอต้องการตรวจ ทีนี้ถ้ามีตำแหน่งที่หมอดูแล้วว่าผิดปกติอย่างเช่นเจอแผลหรือการอักเสบหมอต้องการหาสาเหตุ ก็จะใส่อุปกรณ์ชิ้นที่2ลงไปผ่านทางตัวแรกที่หมอใส่อยู่แล้วก็คือตัวกล้องเพื่อทำการสะกิดชิ้นเนื้อในตำแหน่งที่หมอเห็นว่ามีปัญหาเนี่ยออกมาตรวจเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งหรือในบางกรณีอย่างเช่นถ้าหมอเห็นแล้วว่าตำแหน่งนี้เลือดออกจะต้องการหยุดเลือดก็สามารถใส่อุปกรณ์เข้าไป คลิปหนีบเส้นเลือดหรือว่าจี้หยุดเลือดได้ค่ะการส่องกล้องทางก้นก็ขั้นตอนเริ่มต้นคล้ายกันนะคะแต่อันเนี้ยตัวกล้องจะยาวกว่าเพราะว่าจากก้นจนถึงลำไส้เล็กส่วนปลายยาวกว่าจากทางปากลงถึงลำไส้เล็กส่วนต้นนะคะ ปกติการตรวจเนี่ยค่ะเราก็จะดูประโยชน์ของการตรวจเป็นหลักก่อนถ้าการตรวจเนี่ยมีประโยชน์ค่ะมันก็จะมีข้อเหนือกว่าโอกาสที่จะมีภาวะแทรกซ้อนเพราะว่าทุกการกระทำที่เรามีการตรวจส่วนหนึ่งมันก็จะมีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนอย่างเช่นส่องจากทางปากก็มีโอกาสที่บางครั้งเนี่ยจะมีการสำลักน้ำลายหรืออาหารลงไปในหลอดลมได้ปกติถ้าเรางดน้ำงดอาหารมาเพียงพอมีการตรวจด้วยเทคนิคที่ดีก็จะช่วยลดโอกาสการเกิดค่ะหรือแม้แต่มีการตัดชิ้นเนื้อถ้าชิ้นเนื้อนี้มีโอกาสที่จะเป็นเนื้อไม่ดีในอนาคตถ้าหมอคิดว่าสามารถตัดด้วยความปลอดภัยอันนี้ก็จะตัดให้แต่หลังตัดเสร็จก็ต้องรู้ว่าพวกนี้ก็มีโอกาสเลือดออกเราก็ดูตามความจำเป็นของการต้องตรวจรักษาปัจจุบันการตรวจส่องกล้องมีประโยชน์สูงในแง่ของการวินิจฉัยโรคแล้วก็การรักษาแล้วการตรวจวิธีนี้ข้อดีก็คือคนไข้ไม่มีแผลตามมาหลังการตรวจเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องยอมรับว่าปัจจุบันเป็นการตรวจรักษาที่มีประโยชน์มากส่วนโอกาสแทรกซ้อนนั้นต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วป้องกันได้ประโยชน์เยอะค่ะแล้วก็ความเสี่ยงน้อยสามารถป้องกันได้ถ้าเรามีอาการปวดท้องมีการกลืนอาหารที่ผิดปกติการถ่ายที่มีปัญหาอาการต่างๆที่เราไม่แน่ใจต่อให้เราคิดว่ามันเล็กน้อยแต่ถ้ามันกวนการใช้ชีวิตเราอันนี้แนะนำว่าควรจะมาพบแพทย์เพื่อปรึกษาก่อนถ้ามีอาการที่ไม่สบายในระบบทางเดินอาหารนะคะก็สามารถเข้ามาปรึกษาแพทย์ที่ศูนย์ทางเดินอาหารชั้น 10 หน่วยทางเดินอาหารโรงพยาบาลบางปะกอก9 International